สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ แม่หมอนปิ้งปลาส้มเด้อ ปิ้งปลาส้ม สุกเลย ปิ้งเอาบ่ทอด บ่มักน้ำมันปานใด ปลาส้มปลาสวายพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาสวายปลาส้ม นี่ก็อ่อมเขียดนางหล้าเด้อพี่น้องเด้อ อ่อมเขียดนางหล้าเพิ่นเฮ็ดให้แม่ไว้เมื่อคืนนี่ เพิ่นเฮ็ดให้แม่ เพิ่นอ่อมเขียดอ่อมหยังแล้วให้แม่แล้วเพิ่นก็เมือ อ่อมเขียดรวมเสร็จแล้วกะแตนน้อยแน่ เดี๋ยวนี้นะ แซ่บแซ่บ เพิ่นอ่อมให้แม่กิน แซ่บไปเลย อ่อมเขียดน้อย เขียดน้ำเต้าเพิ่นว่าให้เมื่อวานนี่ล่ะ ทางนี้ก็หม้อน้ำข้าวปุ้นอุ่นไว้แล้วเรียบร้อย ยังเหลือบักหลายๆ ข้าวปุ้นเนี่ยยังหม่องโลกว่าเดียวนี้ อยากแล้วก็กินเนาะ นี่ก็สิต้มให้นางดุกดิก อันนี้นะ ต้มข้าวคลุกข้าวใส่ต้มปลาทู ให้นางดุกดิกกิน ตื่นมาก็ทำความสะอาดเฮือนซานเนาะพี่น้อง ปัดกวาดแปนเรียบร้อย แม่หมอนเมี้ยนเป็นระบบระเบียบตะลุ่มตาราง แปนถูเสร็จเตียงบ่อนอยู่บ่อนเซานอนเย็นๆ ตาราง นี่นางดุกดิกก็ได้ นอนนี่ บรรยากาศหน้าบ้าน แปนหมด ถูเบิด ตูบน้อย โต๊ะน้อย แม่หมอนล้างหมด ตื่นมามื้อเช้า เสร็จเรียบร้อย น่าอยู่บ่พี่น้อง แล้วก็สิเก็บผักกุ่มจักหน่อยนี่ เก็บผักกุ่มคั้นส้ม เดี๋ยวสิมาเก็บผักกุ่มเด้อพี่น้องเด้อ เคยกินบ่พี่น้อง เคยกินบ่ผักกุ่ม คั้นส้มแซ่บซะได้ นี่ นี่แหละกกผักกุ่ม เห็นยอดเพิ่นกำลังป่งงาม เอาไปแช่น้ำก่อนเด้อ เก็บแล้วเฮาแช่น้ำเกลือก่อน นี่ มันสิแก่ถิ่มซื่อๆ เสียดาย ส้มผักกุ่มนี่กินบ่ได้แพ้ท้องเด้อ ดีท้อง ส้มผักกุ่มนี่ แซ่บ แต่ยอดอ่อนๆ ตัดมันแล้วก็มันป่งใหม่ ได้จักกำกับปานได้จะกินเฮาบ่ต้องหลายได้กินหลายก็กินบ่เบิดเฮ็ดพอดีกิน เอ๊บเอ๊บเอ๊บ เคยกินบ่ มันจะขันสมประกุมสุกินเด้อ แช่น้ำเกลือจัก2 คืน มันจะมาคั่นโหเห็นบ่ต้นมันพี่น้องโห ยอดงามงาม ถ้าเบิ่นเราห่านงามันออกมันปรุงใหม่ นางตูเราบ่ได้กินเราบ่เป็นกินบ่เป็นเฮ็ด จังได๋ก็แก่ซื้อบ่มีผู้เอากินนะ ยอด งาม อับ ผักนางเลิศเห็นปะ เกิดเองได้อพี่น้องนี่ งามงามผักนางเลิศ ฉันจะเก็บออมหันออมนี่ได้สบาย เก็บเอาหมด เอาสำนีพอ ใส่น้ำเกลือเมียนนี่แหละ ใส่เมียนอันนี้ใส่จัก2 คืนเด้อพี่น้องเพราะว่าให้น้ำคมมันออก น้ำคมมันออกบอกมันจะคมกันกับผักขี้เหล็กออมก็แซ่บ ต้มออมคือผักขี้เหล็กน่ะก็แซ่บ หรือเฮาสิต้มใส่สมบดแดงน่ะก็แซ่บแซ่บนัวๆได้ผักอันนี้นะ ใส่เกลือใส่สมบดแดงมาใส่เฮากินต้มกับแจ่วปลาแดกปลาดำนะ แซ่บได้ผักอันนี้ อ่ะกินกินกินยังยัง ยังไม่ได้เมื่อ เอากินลูกเด็กต้มเข่าวให้เพิ่นเด้อพี่น้องคลุกเสร็จกับปลานั่นแหละ ต้มเข่าวใส่ปลาให้เพิ่นกินกินไหมลูกแกงหางอย่างยังเลย กินซะ อยากกินปลาก็กินไม่ต้องอายดอกค่อยสิหายเจ้านะบ่ อันนี้ก็นั่งดุกดิกคือกันเคยมากินข้าวนำกันพี่น้อง มาแม่ติ๋มเพิ่นแม่ติ๋มเพิ่นมาหาหน่อไม้ มาแกง เออหันเด้ หันยังบ่เบิดข่อยนี่ยังบ่เบิดอยู่หันยังบังตาอยู่เนาะ เออ เออ นั่งขึ้นหาเอา เกิดเอาทางกลางนะมันเกิดทางกลางน่ะ หน่อไม้สังไพ แกงแซ่บแซ่บ
หวาน
นี่เด้นี่กระปูดสองยอดนี่กำนี่ ซับเอาโลดนี่ นะพี่น้องเด้อ
กำลังงามเขาเบิ่งเขาหด
โหดคู่มือ
ตะกี้เขาจะตัดถิ่มอย่าไปตัด
โอ้ยขอยว่าไปตัดหยังเอาไว้กิน
กินว่ะ หดมันคู่มือคู่มือก็พอได้กิน
แม่นเลยสองสามมือก็ได้นั่นรู้ได้ บ่ได้
มันไว
บ่ได้เฮิงได้
เป็นจะตัด
แหนงมัน
ตัดมันยากมันเป็นแซ่บ
เปิดมันคักๆได้ทางกลาง
มันซุ่ม
มันน่ะมันออกทางกลางนะเฮาบ่เห็นมัน
ไม่ออกทางกลาง
แกงหน่อไม้ใหม่แซ่บหักตะโก เอ้ยแม่มอนแม่มอนเมื่อวานนี่สองมื้อแกงเมื่อวานนี่หนูแกงเมื่อวานตอนเช้าวันนี่แกง เบิ่ง ยังบ่เห็น เออยังเห็นอยู่เจ้ามายังเห็นอยู่นี่ เออโหมาแค่ยาวหนึ่ง ไปบ้องแบ่งมัน นี่เอาเลยเด้อนี่ทั้งหลุมๆนี่ ตัวมันน่ะนะ
ยังเห็น
นี่
ยังโชคดีเนาะ
เออยังโชคดีโอ้หักแล้ว
ยังโชคดีเหรอ
เออยังโชคดียังได้กินอยู่
ยังอยู่ กำลังปลูกเนาะ
เออ
งามมาลีผูกกำลังปลูก
กำลังปลูก
ยาว
เอาเสียมมาซับเอาตัวนี้สองอันนี่ เออหาตัวมันยาวตัวมันหากระพ่นนี่ป้ามันก่อน เออป้าให้มันยาวจังเอามัน มันจังได้บ้องมัน
แม่น
จังได้บ้องมัน หาเอาตัวมันยาวแหนงมันนั่นแหละ <laughs> เออฮันเด้
ของหน่อพอดีแกง
เออ สองหน่อเลยห่าน เออคักอลี
แล้วป้าแม่น่ะมันยาว
เออไว้มันยาวซะซุ่มนี่ฮะ
นี่เห็นบ่นี่พอกินพอกิน
เห็นบ่เอ้ยคักเลย
พอกิน
เออ
ได้กินได้มากิน
ได้แกงแล้วบัดนี้เอาแกง
แกงแกงซุปแล้วจะมา
แกงซุ่มกัน ว่าหาคักแล้วได้ฮะ
นี่
ว่าหาคักแล้วยังบ่คักอยู่
นั่น
เห็นอีกแล้ววะฮะ
เห็นอีกแล้ว
เออ
โอ้ยแซ่บๆมานี่
เออโหนยาวแล้วตัวน่ะฮะ
นี่ให้อันนี้ไปซื้อเครื่องแกงมาก่อน
นั่น
มาได้อีกแล้ว
เออ
ปลามันยาวนี่
เออปลามันยาวซุ่มนี่
ปลามันยาว
นั่นได้สามหน่อเลยได้น่ะ
พอแกงพอแกง
เออเปิดบุรุษข้างๆนี่
บ่มีมาแล้ว
ฮะหมดแล้วบ่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ข้างนี้ได้นี่บางนี่
เปิดแล้ว
เปิดแล้วบ่
อันนี้ปลาเมียนคือหน้า
เออปลาไว้ อีก3 มื้อยาวแล้วนี่บ่หึง
โอ้
3 มื้อก็ได้ฮัก นี่แต่แกงเลยเด้ฮะ <laughs> เอาหาเอา
พี่น้องเอ้ยมาหาหน่อไม้มานี่เด้อ
หาเบิ่งหาเบิ่ง
แม่หมอน หาหน่อไม้มาแกงซุ่มกัน
เปิดเบิ่งคันบ่เปิดก็บ่เห็นได้
บ่เปิดบ่เห็นนี่เปิดเบิ่ง
เออมันกอนี่ก็ออกได้กอตัวนี้
ออกหมด
กับกอตัวนั้นไปเบิ่งดูกอน่ะกอเบิ่งกู กอเบิ่งนะ ก็เก็บผักกลุ่มสิขั้นสม เก็บเอากำหนึ่งนี่เบิ่งเด้อเปิดเบิ่งก่อน
เบิ่งเบิ่งมา
เบิ่งเด้อเบิ่งก่อนนี่เบิ่งเด้อ
เจ้าไปหาอยู่ห้วยหาอยู่เฮือน
พอได้กิน ปลูกพอได้กินนะ หน่อไม้ยังจะปลูกอยู่เฮือนเจ้า
หน่อไม้อิหยังเขาฮ้องว่าหน่อไม้ หน่อไม้ตากอิหยัง หน่อไม้อิหยังว่าหน่อไม้จีนหั่นนะ หน่อไม้กิมซุง
กวางตุ้งซุง กุ้งซุงหั่นบ่ หน่อไม้กุ้งซุงอัน
เออ ไม้กิมซุงบ่
เออ ไม้กิมซุงอัน หน่อมันคือหน่อไม้ไผ่บ้านน่ะนะ
แม่นๆ หน่อใหญ่
หน่อใหญ่ๆ นะ อ่ะ เก็บเอา
แกงหน่อไม้เนาะมื้อนี้เนาะ
เออ ใส่หมากพริกรอเด้อ มันจังแซ่บ
พี่น้องเอ้ย เอาใส่พริกรอแซ่บ
มะเขือสุกบ่มักบ่
ไป
นั่นพวกนี้สุกหุ่งอยู่หั่น
อ้าว มะเขือ
พอเท่าเด่นแล้วมัก
โอ้
เก็บไหม
เก็บเอามะเขือ
เก็บไหม มะเขือคืน แต่มันบ่มีหนามมะเขือคืนอันนี้นะ
แม่นๆ
เก็บเอา เก็บเอา
เออ ลืมนะคะเพิ่น กินมะเขือคืนนะ
ตำมะเขือคืนใส่หน่อไม้ส้ม จี่หนังเค็มมาละคักแท้ แม่นๆ เออ
อยากได้มะเขือคืน
เออ เดี๋ยวเอากันซามาใส่ ไปเอามะเขือ อันนี้พอแกงเลยเด้พี่น้อง หน่อไม้นะ แม่ติ๋มเพิ่นหักนะ แกง เก็บเอาโลดเด้อ เก็บหมดเด้อ หน่วยสุก หน่วยสุกนะ ปลาโต เออ
อันแป้งเนาะ ส้มปลาน้อยเนาะ
เออ แป้งส้มปลาน้อย
งามเลย น้องเอ้ย งามจะสอน
เก็บเอาเบิดโลด หน่วยเหลืองๆ ค่ะ ต้องปาไว้ดอก มันสิแก่ เก็บเอาไปเข้าตู้เย็นเมี่ยน ไว้กิน บ่อยาก
งามเลย
ตำใส่กล้วยตานีเนาะ
แม่น กล้วยตานี
ตำใส่กล้วยตานี
ส้มปลาน้อย
อีกจักมื้อข่อยยังสิซื้อหน่อไม้ส้มมาตำ เดี๋ยวข่อยคิดอยากอยู่เด้นี่
หน่อไม้ส้มหมดแล้วอยู่เฮือนน่ะ บ่มี
บ่มีปะ ไปซื้อเอาอยู่ตลาดมาตำ เสร็จแล้วก็ซื้อหนังเค็มจักพวงหนึ่ง
แม่น
มาจี่กินกับ
หมดแต่อยู่เฮือนหั่น หน่อไม้ส้มเฮ็ดกันนำก็บ่ทัน
แม่นล่ะ
กินคู่มื้อ พอเขาได้กินคู่มื้อ หน่อไม้ส้มอะ เขาว่าเฮ็ดไว้เป็นเดือน 2 เดือนบ่ได้คุ้ม
เออ
หน่อไม้ได้มากะเพิ่นก็จ่งไว้เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
มันหน่วยใหญ่งามอีหลีมะเขือนี่นะ สะออนมัน
แล้วสิบ่คืนไปได้เบิ่งเนาะ
บ่ มันบ่คืนไปได้ดอก มันแซ่บ เด็ดเอาพี่น้อง สะออนมัน หน่วยใหญ่ก็หน่วยใหญ่แท้ๆ
งามก็งามเลย
งามอีหลี ดึงเอา ดึงเอาโลด
เปิดปลูกให้พี่น้องกินนี่
มันเกิดเองได้นี่ บ่ได้ปลูกได้
แม่นบ่
มันเกิดเอง
เออ
ไม่ได้ปลูก
เพิ่นบอกข่อยเอามาปลูก ข่อยว่าข่อยบ่มีบ่อนปลูก ข่อยว่า
เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้อง มาอันนี้แหละ ถ่ายนั่นถ่ายนี่ แล้วจอกแล้วแจกกับแม่ติ๋มเพิ่นมาขอหน่อไม้เมือแกง แล้วก็เก็บมะเขือคืนเมือกินเด้อพี่น้อง
ไม้มะเขือ
โอเค บาย
บ๊ายบาย